จะปาดเห็ดโซปาดเห็ดโซไป ปาดเห็ดโซค่ะขา ค่ะ ว่า ยายเอาค่ะยายชอบเห็ดขาลายเหรอ ขามันอวบ ถ่ายแล้ว หนูก็ไปเอามาแถวนั้นแหละยาย
สวัสดีค่ะมื้อนี้เพชรก็พามาเก็บเห็ดค่ะ เห็ดป่านี่จะเป็นเห็ดเผิ่งขาลายทั้งนั้นเลยค่ะ จะหาเห็ดเผิ่งหวาน
ยายมาเจอขาลายไหนดูสิขายายยาย
ราชา
อะโจเอเจอะจุอะติ
เห็ดผึ้ง ยากนิดนึงเนาะค่ะเนาะ
ตุมุติมิตุมุติมิเบิ่งค่ะ
เพชรคิดว่าอาจจะเป็นเพราะว่าความสูง
ใจเบิ่งขาของเขา
ก็เลยทำให้
ขาลายแต่อร่อยเด้อมีเสน่ห์เด้อนี่คอยบอกให้
น้ำหรือว่าความชื้นน้อยไปนิดนึงค่ะ มาค่ะ มาเบิ่งกันว่าเห็ดเผิ่งขาลายจะหลายบ่ค่ะ มาเบิ่งกันเลยค่ะ
เห็ดนี่บ่ฮู้ว่ากินได้หรือเปล่าแต่ว่ามันจะขึ้นหลายหลายค่ะเวลารถไถเป็นฝูงเลยนะเนี่ย
แต่ว่า
เป็นฝูง
ฟองน้ำมันเหมือนพวกเห็ดผึ้งทั่วไป
เออเป็นเห็ดที่ชอบเลยน้ำเห็ดทั้งนั้นเลยค่ะเนี่ย เห็นปะ
ฟองน้ำมันจะขึ้นตามเป็นฝูงทั่วไป
เออ นี่
ตอนนี้มันจะ
รถมาขนไม้นะคะนี่เพราะนี่เป็นป่าไม้ จะเดินไปลึกไหม เราไม่ไปลึกเราจะอยู่ข้างทาง เพราะว่าเวลารถมาเราจะได้โบก เราจะเปลี่ยนกล้องมาเป็น iPhone นะคะ เหตุไรถึงเปลี่ยนกล้องนั้นเมมเต็มค่ะ เขาก็สิมาหาเห็ดกันต่อเด้อค่ะเด้อมาอีกเส้นทางหนึ่งที่เพชรเคยพามาปีที่แล้วค่ะวิวสวยๆค่ะ เห็ดก็มีทั่วไปละค่ะ เอ้ย ยายตูมุตีมิ ว่า ตูมุติมิค่ะบ่เอาบ่ได้ค่ะรุ่นนี้ สุดยอดเลยนี่คือเห็ดเผิงอีกอันหนึ่งค่ะ ยายเมื่อกี้เดินไปไหนมา ยายมีดหายสรุปว่าเจอมีดหายหรือเปล่ายาย โอ้ยกล้าแต่กินบลูเบอร์รี่ค่ะออนซ่อนบลูเบอร์รี่ เพิ่นว่างมีดจำแต่ที่สู่ว่า <laughs> เกือบทิ่มมีดแล้วก็ยังว่าสงสัยยายต้องพากลับบ้านแน่เลยยายไม่มีมีด แต่ไม่เป็นไรยาย เอาของเพชรก็ได้ไม่เป็นไร เพชรไม่ตื้อเพชรไม่ตื้อนะ
มีด มีดนี่รักมากนะ
มีดนั้นท่านได้แต่ไรมาทำไมคุณรักมาก
สมบัติแม่ย่าทิ้งไว้ในบ้าน
ขาดเธอไม่ได้เป็นสมบัติทางใจนะคะ ไอ้ตัดเห็ดยามได้เราก็นึกถึงหน้าแม่ย่าเพราะว่าแม่ย่าเป็นคนถิ่มสมบัติไว้ให้ค่ะ <laughs> นี่แหละค่ะป่ามอสอย่างสวยแล้วนะพี่หนึ่ง นี่อ่ะเห็ดผึ้งเราก็เจอแล้วค่ะเห็ดเพิงเห็ดเพิงพี่หนึ่งเห็ดเพิงข่อยย่างผ่านได้จังไดล่ะคะ เก็บค่ะเก็บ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 เห็ดเพิงบ้า เบ้ยกินได้นะค่ะนี่กินได้ กินได้ค่ะเบิ่งเบิ่งเบิ่งดอกนี่ข่อยขึ้นย่างผ่าน เพื่อนๆคงจะเห็นบ่ตัวนี้กำลังหนุ่มเลยค่ะ เพื่อนคงจะเห็น แต่เพชรไม่เห็นใช่ไหมล่ะ เห็นไหม อย่างสวยเลยนะยาย
โสมงาม
ดอกนี้เอาไหมยาย
ไม่รู้อ่ะ
เอาหน่อยตัวนี้ไว้ไปลาบ เราจะไว้ลาบ
เห็ด
ยายจะตัดขาโชว์ตัวนี้หายากมากเลยนะ
นี้ก็จะเอาเหรอ ทำไมอ่ะ
มันไม่ใช่สีส้มดูขามันดิ ขามันจะสวยมากเลยรุ่นนี้อร่อยค่ะลาบนี้กึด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 เลย
คุณย่า
บอกได้ว่าสวรรค์
คุณย่าคนนั้น ไกลตายเขาบอก โอ้นี่ไงเพชรนั่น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 อยู่ในมอสนั่น
ไหน โอ้ยมันหลบอีกดอกก็ไม่เห็นเนาะ มีหน้ามันโผล่มาทีหลัง เฮ้ยพี่น้องคะ นี่ละของแสบ ตัวนี้น่าจะไม่ผ่านนะยายเพราะอะไรคุณรู้ไหม
เพราะมันแก่แล้ว
มันเบา เราสัมผัสได้ความอีหยังเกาะ
อยู่ที่เดิมไปให้เขาอยู่ที่เดิม
คอยออกมาไหมคอยออกมาไหม
โอ้นี่โอ้ไม่ได้ไม่ผ่าน
ขานี้ เพราะเบาเราจับดูเราก็รู้เพราะเราเป็น expert เห็ดนะคะ expert เห็ด ตัวได้นักๆให้เอาเลยเด้อค่ะเด้อตัวได้นักๆเอาเลยเอาตูมุตีมิพะนะนี่คือตูมุตีมิ
เก็บเห็ดอะไรก็แล้วแต่อย่าไปเสียดายถ้าไม่นั่นไม่คุ้มกับชีวิตเรา
ตูมุตีมิ
นี่เพชรนี่อันนี้ เอาแค่แบบนี้ เอาแค่แบบนี้
เอ้ยตัวนี้เขากิน
ตัวนี้เอาไหม
เอาโลดเอาโลด
เอาเริ่มเก็บเห็ดลายตั้งแต่เมื่อไหร่
ก็เนี่ยแหละ <laughs> จะเอาไปลาบจะเอาไปลาบเอาไปลาบเย็นนี้เลยแหละกลับถึงบ้านลาบเลยแต่เราไม่เอาเยอะไงเราเอาพอกิน
ลาบแบบไหนทำแบบ
ทำเหมือนลาบเลย
หมูเหรอ
ข้าวคั่วโน่นนี่นั่นเราลวกก่อนใช่ไหม
ลวกแล้วเทน้ำทิ้งเหรอ
เราหั่นเสร็จแล้วลวกเทน้ำทิ้งแล้วก็ใส่เลย
หยิบก็ได้วะ
แบบนี้เอาเด้อค่ะเด้อ ได้ลาบหนึ่งได้ลาบหนึ่ง
เยอะแยะ
ตัวเดียวแหละตัวนี้เอาทิ้งแหละไม่เอาหรอก
อันนี้หัวแดงไงที่เธอชอบไงเอาทิ้งไปเนาะ
เอาทิ้งเลยเอาทิ้งเลยสองดอก แต่มันก็กินได้หนูเก็บอยู่ เพราะว่าเราอะไรรู้ไหม เห็ดผึ้งขาลายเลือดเบ้ย ตัวนั้นก็เห็ดไอ้เพิง คามิน
ขาลายมันอยู่ฝั่งนี้
เราห้ามมายุ่งกันนะเราเดิน เขาเรียกว่าอะไรนะเส้นทางขนานนะ ยายอย่าเดินมั่วนะเราแบ่งเขตแดนแล้วนะยาย <laughs> ทางใครทางมันเบ้ยบางแน่ไปนึงไปนึงไปนึง มีแต่เห็ดขาลายค่ะป่านี้
อย่าเรียกอย่าเรียก
<laughs> ทางใครทางมันมีแต่เห็ดขาลายค่ะอ่อนซ้อนอ่อนซ้อนอ่อนซ้อน นี่คือเส้นทางเขายังตัดเนาะค่ะ เขายังตัดทางไป อ่อนซ่อนเนี่ยอ่อนซ่อน เขาตัดเส้นทางเพื่อจะให้ ทางหิมะมา ต้นไม้ยายเมื่อวานยายบอกว่าเพชรเพชรมาดูนี่เขาก็แล่นตาสวดเนาะยายคิดว่าหมีมากัดต้นไม้ <laughs> หมีอะไรยายมากัดต้นไม้บอกแล้วว่าทางใครทางมันเนี่ย ไม่รักษาไอ้กฎเลยยายนี่ เพิ่นเห็นเห็ดเฮาบ่ได้เด้นี่ เอ้ย
โล
ขาลายค่ะพี่น้องคะ ตัวนี้เห็ดเพิง
อ๋อนี่ไงขาลายฝั่งฉัน
นี่ขาลายฟังเจ้าของบ่เบิ่งเด้อ
โอ้โหฝั่งฉันเยอะแยะเลยมีแต่หมวกสีส้มหมวกนู่น
ไหน
หน้าหมวกสีส้มอยู่ในป่านั่น
เอ้ยจุกุจิกิเนาะ ดูสิดูสิดูสิ
โอ้ยนี่ไงเห็ดผึ้ง
คนอยู่ออสโลคือสิห้องกากกากคือสิห้องกากกาก
ไอเห็ด ผึ้งที่เธอชอบ ที่เห็ดจุไล
เออเห็ดจุไลเห็ดจุไล เห็ดพึ่งขมิ้นจุไลมันคงนอนไม่หลับแล้วจุ้งแต่ก็ตลอด
งามมากเลยอ๋อนี่เขาเรียก
ผู้ใดมาเอิญฉันวะ น่ะจุไลวะ แล้วผ่านมา จุกุจิกี100 เมตรพุ่นค่ะบอกเขา เพราะว่า
ข้างบนก็เยอะ
มันล่มไงยาย
นี่ไง
ยายก้มต่ำ
นู่นนู่นก็เยอะนู่น
รุ่นนี้กำลังใช้ เอ้ย ใต้ซบก็มี
โอ้แซมส้มก็มีอยู่ใน เหลือก
ขออนุญาตถอดเกิบแป๊บหนึ่ง
ป๊าดเห็ดผึ้ง
เอ้ยข่อยสิให้เบิ่งขาเด้อค่ะ ขาอวบอวบ ถึงลายถึงอวบแต่แซ่บแต่นายเด้อนี่ อย่าดูถูกมันเด้อ
เอาไหมนี่เห็ด
นะข่อย
ไม่เอา
เห็นเห็ดเอาตัวนี้พี่นึงเอาค่ะเอาสองดอกหนึ่งสองดอกเฮ้ยตัวนี้ก็เอาเด้อค่ะตัวนี้ก็เอาอะไรยายเก็บเห็ดอร่อยโอ้
เอาดอก
เนี่ยด้วย ขาอวบๆทำไมยายไม่เอาออกมา
ขี้เกียจ
ยายขี้เกียจสวยเลือกได้
เออ
เอ้ยแบบนี้เอาค่ะ
โอ้นี่สามอัน สามดอก
เฮ
อันนี้ก็ให้ญ่
ยสองนิ้วโป้สองนิ้วโป้
นั่นน่ะ สามอันนั่นน่ะ
จุกุจิกิ
อันนี้ก็ใหญ่
เบิ่งดอกบ่ใหญ่นะค่ะแต่ว่าขานี่สุดยอดเลย ขาอวบนะเนี่ยขาอวบแบบแน่นเลยอ่ะ
ขา ขามันอร่อยเหรอ
นี่ขาอร่อย
เออจริงแหละ
มันอร่อยที่ขา
อืมงั้นเอาขาไป
นี่แหละ ตัดไป
ไม่เอาฟองน้ำเนาะ ที่เขานั่นนะเขาแพ็คของกลับนะ
ไม่เห็นละกีฬามันบอกไอ้
เพชรของเธอมาดูสิ
<laughs>
นี่ฝั่งนี้นี่มาข้าง
เนี่ยค่ะเนี่ยค่ะ มันอยู่จังสี่เลย ปื้อ ให้เบิ่งให้สำรวจคักๆเบิ่งคักๆค่ะ ว่ามันสิใหญ่ปานใด คันเป็นดอก กำเนาะ สามดอก แกงจังไดก็กินบ่หมด นี่มันป่าเห็ดลายเห็ดขาลายชัดๆอ่ะ สีแดง สีขาว เขาก็ทบเข้าหากันแล้วก็สีม่วง อะไรพวงอะยาย ดูข้างบนมันเหมือนแห้งๆเนาะแต่ว่ามีเห็ดนะคะเห็ดโผล่มาอยู่ใต้มอสบลูเบอร์รี่ดกมากเลยเหรอ ทั้งบลูเบอร์รี่ทั้งไอ้นั่นสีแดง
เออ
โอ้โห
เก็บเพชรเก็บบลูเบอร์รี่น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 ี่
โอ้ยพี่นง เนาะ
เก็บบลูเบอร์รี่ได้ลูกแดงโอ้โห 2 in 1
เออ ผลไม้รวมเลยค่ะ
ผลไม้รวม
ได้ทั้งแดงทั้งดำ ได้ยายม่วงไปด้วย
เออลูกแดงนี่ก็อร่อย
อืม
ยังไม่สุกดีลูกแดง อือหือ คุณย่าเสิร์ชดูให้แล้วภาษาอังกฤษอะไร ภาษาอังกฤษ
ว่า
แคนเบอรี่มันอีกแบบนึง
กิน
ลิงงอน
ลิงงอน
ลิงงอนเพราะเคยได้ยินน้องไอ้น้องเรียกอยู่ลิงงอนลิงงอนภาษาสวีเดน
มันมาจากสวีเดนเหรอ
ไม่รู้ แต่ว่าภาษาอังกฤษไม่มีคุณย่าเสิร์ชดูให้แล้ว
นึกว่าแคนเตอรี่แคนเตอรี่รูปร่างหน้าตาไง
แคนเบอรี่นะเนาะ ลูกแต่ แคนเบอรี่มันก็จะคล้ายกันแต่มัน
มันหวานกว่า
ลูกแคนเบอรี่มันจะใหญ่กว่า แล้วมันจะเรียวกว่านิดนึง มันมีหาง
เหรอ
มันมีตูดหางยาวๆ
นั่งกินบังหมากเมา
ต้องลองสังเกตแล้วแคนเบอรี่มันจะเป็นเครือด้วยแหละ บางที่เนี่ยนะ มันจะเป็นเครือ เห็นไหมคนอเมริกาเขาเก็บแคนเบอรี่เขาจะเทลงน้ำอ่ะ
เหรอ
ให้มันไปลอยอยู่ที่แม่น้ำ เราจะปล่อยลงสระ
ขาลายแล้ว
ปล่อยลงสระแล้วก็เขาก็คงจะมีวิธีเก็บของเขานะนะ
ป่าสวยมากเลยค่ะ ชมความสวยงามของป่า หมากอันนี้ก็กินได้นะ หมากดำๆนี่ หมากดำๆนี่เขาเรียกว่า เอาไปทำเป็นครีดเดอร์ ครีดเดอร์ก็คือเครื่องปรุงค่ะ ปรุงใส่เวลาทำเนื้อหรืออะไรพี่หนึ่ง หรือว่าพวกหมู พวกไอ้กวาง
แต่ว่าอากิล่ามันเก็บ ทำอย่างนี้ มันบอกให้กินอย่างนี้
มันเหมือนผลไม้ป่าบ้านเราอะ จำได้ไหมในป่าบ้านเราอะ รสชาติจืดๆอย่างเงี้ย
ใครพาทำเครื่องปรุง ไม่ใช่นะ
โอ้ ไม่ใช่ โอ้ เห็ดน้ำหมากชอบ คันมีมอดบ่องใดเห็ดน้ำหมากมากมากค่ะ แล้วก็ต้นไม้ที่ราคาแพงนะเนี่ย
มันมีเป็นเหมือนดินลงโคลน
มันลึกเกินไป แล้วอย่างที่ยายบอกนั่นแหละ มันจะสุกยาก นี่คือ จะมีผลไม้หายากและราคาแพง ผลไม้ป่าหายากราคาแพง ปะปนอยู่ค่ะ ปะปนอยู่เรื่อยไป
ตกใจหมดเลย
มันคือเสียงน้ำไหล เราจะจอบดูนิดนึง จอบดู พี่เบิ่ง อู้ ลึกอยู่นะ
เห็ดนี่เห็ด
เห็ดอะไรยาย เห็ดนี่แหละค่ะ ขาลาย ยายเข้าข้างตัวเอง ยายก็จะพูดอย่างนั้นนะคะ เรามีเวลาน้อย เราจะไปเก็บผลไม้ เราเลยให้สามีมารับ ยายบอกค่ะ ยายบอกว่างั้น ถึงแล้วนะคะ เบิ่ง เบิ่งค่ะพี่น้อง ความสวย เบิ่งแน่ สีแดง สีขาว เขาติดต่อกันเนาะ มันมิกซ์กัน ยายอย่าโดด อย่าโดด โดดไม่ได้ เพราะอะไรคุณรู้ไหม อู้ย เห็นบ่ค่ะ มอดสวยๆ ขาวๆ นี่คือทะเลสาบค่ะ เฮาสิมาเบิ่งว่าเห็ดจะหลายบ่เนาะค่ะ หมีหรือเปล่ามันกินน้ำน่ะ <laughs> เหลียวหาแต่หมีทั้งนั้นเด้อค่ะเด้อ
นี่นะสวีเดนนะคะ ป่าสวีเดนค่ะ
ป่าสวีเดนใช่ไหมน่ะ นั่นคือของสวีเดนนะคะ เก็บเห็ดจังได๋ เขาบอกว่าอยู่เมืองไทยแม่นบ่ค่ะ เขาเก็บเห็ดไปทางฝั่งลาว แต่ทางนี้ก็คือ อยู่นอร์เวย์ เก็บเห็ดไปฝั่งสวีเดน เดี๋ยวคุณจะโดนกักตัวค่ะ บ่เป็นหยัง บ่เป็นหยังถึงข้ามไปสวีเดนจังได๋ข่อยก็บ่ได้ไฟเซอร์เด้อค่ะ เพราะว่าข่อยเลือกโมเดอร์นา เอ้า อะไรยาย
มีรอยคนเก็บ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ดีอ่ะ
เอามีคนเก็บจริงด้วย มีเสียงตา
เก็บจริงเหรอ
ยังมีสาวไทยอยู่ที่นี่เหรอ
ไม่
ก็
เก็บจริงเหรอ
เออเขาตัดดูเขาตัดดู
เนาะ อันเลิศ
เราอุตส่าห์หนีมาไกลยังมีสาวไทยตามเรามาค่ะ สาวไทยคนนั้นเขาก็ว่า เฮ้ย ฉันมาก่อนนะจะเก็บถิ่มไว้เธอยังพากันตามมาเห็นมันหูสว่างไผเป็นไผสาวไทยว่านะครับ เนี่ยปลา สวยไหม สวยบาสวยแบ อะไรยายเห็ดเหรอ ใหญ่ไหมอ่ะ โอโตเอเตอุปูอิบิ
เป็นจุงเป็นจุง นี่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 มาดูนี่ เห็นไหมขนาดเขาตัดทิ้งแล้ว
ยายให้มาดูเห็ด
มันก็ขึ้นใหม่
โอ้โห เก็บขยายเก็บเก็บเก็บอย่าปล่อยให้ท่านลอยนวลเข้ามาเก็บเห็ดค่ะ ก้มนิดนึงก้มต่ำก้มต่ำ
ปฏิโท
เป้ยเอาต่อไอแตะ
งามบ่
ก่อยก่อยก่อยสิได้ก่อยเห็ด
เขาก็แกล้ง
มีอีกบอมีอีกบอ
แกล้งเรานี่เพชร
อู
ไป้ไปมามามาเก็บเห็ดขาลายได้ไงวะ
<laughs> เบิ่งปากด้วยค่ะเด้อจากปากไอ้สีชมพูก็สิกลายเป็นปากดำค่ะ เอาเหรอ โอเค นินทาเห็ดค่ะ เห็ดบอกว่า โอ้ย ฉันทางขาล่อขางทางพวกเธอก็บ่เห็นฉันว่าซ่านเห็ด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 นินทาเห็ดดีกว่าเห็นนินทาอย่างอื่นค่ะ เห็ดมันหลายหลายแล้วค่ะ หาเห็ดเขาบอกเขาป่าผู้ใดย่านงูนี่เหมาะในการมาหาอยู่พี่เด้อค่ะย่างคือเพชรนี่แหละค่ะ ย่างเลาะแล้วก็เบิ่งขางข้างอยู่แสะ เลาะเข้าไปบางทีล่ะเห็ดจะเข็ดอีหยังจูกุจีกิจือกุจากะพุ่นน่ะ โอ้ยความสวยของเขาค่ะ บอกได้เลยมันสั่งสวรรค์ ขาลาย จะเอาไปเฮ็ด คลิปค่ะ เพื่อจะเฮ็ด ขาไรขาไร วะน่ะ ก่อยเฮ็ดขาลายเนาะค่ะมีอีกบ่คะ ใกล้ๆกันเบ้ยเพีย โอ้ นั่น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 อย่าหลุดอย่าหลุด บ่ต้องไปเอาอยู่ไสแล้วค่ะ เห็นบ่คะ เต็มเลย มีลูกมันมาอีก พุ้นน่ะ ป๊าด เห็ดขาลายพี่น้องคะ เบิ่ง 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 ข่อยสิพาพวกเจ้าไปเก็บขาลายข้างทาง นี่ทาง นี่ทางเลยค่ะ เห็ดอีหยังมาออกแต่ข้างทาง เข้าไปข้างในบ่มีเลยเนี่ย ตัวนี้ออตอ ยา อุ้มเดียว ขาลายสวยๆ เห็นปะ เห็นปะ อุ้ย ขาอวบๆ ค่ะ ขาอวบๆ เปียะ เบิ่งคักๆ เด้อค่ะ เพราะว่าความชื้นของเพิ่น ป่าเดียวค่ะ ป่าเดียว ลอยรถลงไปเอาอะไรเนี่ย ลอยรถลงไปเอาอะไร เอาต้นไม้ เอาต้นไม้ เอานะ เอ้ย เห็ดแดงค่ะพี่น้อง เห็นบ่ เห็นบ่ เห็ดน้ำหมาก เห็ดน้ำหมาก โตแสบเด้นี่ แต่ว่ามาไกลหลาย เอาไปบ่ได้ คันแม่นแกงทันทีได้อยู่ ผ่านอยู่ เอ้ย เบิ่งมอส มอส มอส งามคัก เห็ดก็มีอยู่ทั่วไปนะคะ เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขมิ้น นี่มีแต่เห็ดผึ้งขมิ้นทั้งนั้นเลย มันแก่แล้วอ่ะ มาบ่ทัน มาบ่ทัน รถเขามาเอาต้นไม้ค่ะ เพชรพาลงมาย่าง เฮาย่างแต่เทิงๆ เนาะ เราเดินแต่ข้างบน เราจะดูวิว บื้ย เลิกอยู่ได้นี่ สูงอยู่ ขวา ลงไปนะ ลงไปได้เยอะ ลงง่าย ขึ้นมาติบัดนี้ พี่น้อง อยู่ไหน เห็นทางเลี้ยวลงมาไหม นั่นแหละ เพชรอยู่นี่ มาสำรวจข้างล่างว่าเห็ดเยอะไหมไง โอ้ย เห็นบ่คะ สวยไหม สวยไหม ความสวยของป่า ป่ามอส ป่ามอส อุ้ย คันข่อยลงไปเนี่ย ข่อยสิขึ้นมาได้บ่เนาะ ขึ้นมาได้บ่ เบิ่งป่ามอส จอบเบิ่งเห็ดในระยะ 100 เมตร เราขึ้น เอ้ย ได้เวลาขึ้น ป่ามอส เห็ดกันยังขึ้น ฝนบ่ตกใส่เนาะ <sighs> ขึ้นฝั่งขึ้นฝั่งค่ะ ต้องให้สามีพี่หนึ่งมาครับ เผิง เอ้ย ไม่หรอก นี่คือเห็ดขาลาย คนไหนนั่นน่ะ ตัดหญ้าหรือเปล่า เห็ดขาลายใหญ่แฮะ ถ้ากำลังบานนี่นะ จุกุจิกินะยาย
เขาก็บอกว่าดอกมันก็อร่อยนะ
ดอกอะไร
ฟองน้ำมันแบบนี้ มันไม่เสียหาย เขาก็บอกว่าอร่อยอยู่นะ
ต้นมันนั่นน่ะ
เอามา เอามา ไหนๆก็ได้เก็บแล้ว
อุ้ย ความใหญ่ของมัน ใหญ่กว่าหน้ายายเลยนะ
โอ้ ไม่เอา ดูแล้ว
ขาไม่สวย ก็ดูน้ำตา
หน้ายายเลย
<laughs> หน้าเละ แกบอก หน้าเละ หน้าเละ เห็ดผึ้งขมิ้นหรือเปล่า ใช่ นี่คือเห็ดเผิ้งขมิ้นค่ะ เอ้ย ไม่ใช่เห็ดผึ้งขมิ้น เห็ดผี เผิ้ง เห็ดผึ้ง ดอกอวบๆ ค่ะ เห็ดเผิ้ง ผึ้งขมิ้น อร่อย อร่อย หอมเหมือนบัตเตอร์เลย สี่ดอกเรียงกันลับสาบค่ะ เห็ดขาลาย ข้างทางคือเก่า เอ้ย ตัวพี้ก็ใหญ่คือเก่าค่ะ แต่มันบ่แม่นสีเนาะ มันแก่แล้ว เอ้ย เจอฝูงเห็ดผึ้งนะ นี่คือฝูงเห็ดเผิ้งค่ะ เห็ดผึ้งขมิ้น สีก็จะเหมือนขมิ้น ดอกนี้ ดอกจะเสีย กำลังกินได้ แต่เราอยากได้ตูมกว่านี้ ขาก็ผ่านนะ เบิ่งขา มันก็จะเหลือง ตัวนี้ก็ยังแน่น ตัวนี้เหี่ยวค่ะ เพราะว่าบ่ได้น้ำเนาะ เนี่ยของแท้ ที่เหมาะในการเก็บนะคะ เราจะคือออกมา คือออกมา เบ้ย จ้ะ นี่เลยที่เพชรอยากได้แบบนี้แหละค่ะ ซ้ำนี่แหละที่เพชรจะได้อยากได้ มา เพชรกะสิเก็บไปเนาะค่ะเนาะ เก็บไป เก็บไป เอาวางซะก่อน วางไว้ วางไว้ อู้ กำลังจุกุจิกิค่ะ เก็บได้ เก็บได้ ยังจะเสีย กำลังจุกุจิกิ ตัวนี้มันใหญ่นิดนึงค่ะ แต่ว่าก็ยังได้ ตืมๆ กันไป จุกุจิกิ ตุมุติมิ มีอีกบ่คะ เสียง เบ้ย ยังแบบป่ามันสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ป่าสมบูรณ์ดอกมันก็เลยใหญ่ อยากหาเบิ่ง เห็ดหาเห็ด อย่างนี้ เนี่ย อย่างตะมุติมิเนี่ย เก็บได้ เห็นบ่ ซ้ำนี่ค่ะ มันจะบ่ได้เปลืองพื้นที่เนาะ ตะมุติมิ จุกุจิกิ เอามาร่วมกันไว้จะค่อยอันนั้นทีเดียว เบ้ย เบิ่ง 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 เบิ่งเพิ่น เบิ่งเพิ่น เพิ่นสมบูรณ์หลายค่ะ มาเบิ่งตัวนี้ เบิ่ง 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 ไม่เอานะคะ พี่น้อง พี่น้อง ไปทำไมบนถนน เรามาดูวิวข้างล่าง อู้ เฮาก็ยังเห็นใต้ศพค่ะหนึ่งดอก ใต้ศพเห็ดเผิ้งหวาน อาด เพีย เฒ่าแล้ว ดอกหนุ่มๆบ่มีบ่ เจอแต่ดอกเฒ่า ดอกหนุ่มไปไสหมด เจอดอกเฒ่าค่ะ เจอดอกเฒ่า ตาดีคัก เห็นเลยค่ะ เห็ด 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 มันคือ
เป็นจั่งใดคะเพื่อนๆ เห็ดขาลายหลายบ่ เสียดายเพชรบ่ได้เก็บเนาะค่ะ เพชรเก็บได้แต่บางส่วน บ่เก็บหลายนะคะ เก็บพอได้กิน แล้วก็เก็บพอกะว่าสิมาเฮ็ดคลิปเห็ดลาบให้เพื่อนเห็นค่ะ นั่นล่ะค่ะ คลิปนี้เพชรขอฝากไว้แค่นี้เด้อค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ มาเบิ่งว่าคลิปหน้าเพชรสิพาไปเลาะแถวใดค่ะ เจอกันคลิปหน้า ขอให้ทุกคนมีแต่ความสุขและสมหวัง สวัสดีค่ะ